องค์การอะไรวะที่รู้เรื่องกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาเรียกอะไรวะองค์การ
องค์การชาร่า
พาราเซตามอลได้จัด
ก็กล่าวสวัสดีครับวันนี้กับทีเด็ดสเต็ป2น้าหมูครับใครมารับชมคลิปน้าหมูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นาด้วยครับก่อนที่นาจะพาไปวิเคราะห์บอลค่ำคืนนี้นะเดี๋ยวเรามาสรุปผลบอลเมื่อคืนนี้ก่อนครับสำหรับเมื่อคืนนี้ครับสเต็ป2ของน้าในทัวร์นะคู่แรกครับเป็นคู่ระหว่างไบรตันครับเปิดบ้านมีของนอตติงแฮมฟอเรสต์ผมนะคู่นี้ผมนะให้ต่อไปทางเจ้าบ้านผมนะอย่างไบรตันผมนะให้ต่อไป2ราคาผมนะ ให้ต่อไปที่1ลูกแล้วก็ให้ต่อไปที่ลูกควบลูกครึ่งผมนะใครชอบราคาไหนก็กดกันไปผมนะแต่สำหรับเมื่อคืนผมนะพับป่าความผมนะจบสกอร์กันที่เสมอผมนะ0-0ครับคู่แรกของน้าผมนะตายไปครับต้องขออภัยด้วยเราก็สลับคู่ที่2ครับเป็นคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซครับนะเปิดบ้านมีของวูฟแฮมตันครับคู่นี้ผมนะนายสูงเต็มเกมไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งผมนะถือว่าคู่นี้เกณฑ์เต็มคำพอดีครับจบสกอร์ที่2-1ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซที่เก็บชัยชนะไปได้ครับสำหรับคู่ที่2ของนะครับกินเต็มครับผมนะสำหรับเมื่อคืนนี้กินเต็มคำพอดีแล้วก็สเต็ป2ของนะในทุกเมื่อคืนผมนะก็กินเต็ม1แล้วก็ตายไป1นะก็ถือว่าไม่ได้ไม่เสียเลยนะสำหรับเมื่อคืนนี้ผมนะแล้วก็สำหรับในกลุ่มซูเปอร์ VP ของน้ำนะเมื่อคืนนี้ครับ ก็ถือว่านาแห้งเลยนะสำหรับในกลุ่มซูเปอร์ VP ของนะโอ้โหเมื่อคืนนี้นะให้ต่อซะส่วนใหญ่ผมนะให้ต่อซะส่วนใหญ่เลยผมนะเมื่อคืนนี้ VP ของนะ5ตัวผมนะก็กินเต็ม2แล้วก็ตายไป3ครับผมนะขาดทุน1ตัวผมนะสำหรับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเจ็บน้อยอยู่ครับ ก็สำหรับVP ในกลุ่มผมนะก็ถือว่าต้องขออภัยจริงๆผมนะแล้วก็สำหรับใน YouTube ก็ถือว่าไม่ได้ไม่เสียผมนะสำหรับเมื่อคืนนี้เดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันใหม่ผมนะวันนี้นะก็ หยิบยกมาผมนะ2คู่มาดมนะก็เป็นลีกเดียวกันผมนะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่แรกครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านของเวสต์แฮมผมนะยูไนเต็ดครับก็เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งของบ้านเราครับแล้วก็สำหรับคู่ที่2เป็นคู่ระหว่าง เบรนท์ฟอร์ดผมนะเปิดบ้านมีของเชลซีครับคู่นี้เตะเหมือนกันครับเที่ยงคืนครึ่งของบ้านเราครับเดี๋ยวเราจะไปดูสถิติแล้วก็อันดับกันก่อนผมนะเดี๋ยวเราจะมาสรุปผลกันท้ายคลิปผมนะ เดี๋ยวเรามาดูคู่แรกกันก่อนเลยครับลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมครับ ลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับ8ของตารางครับลงเล่นไปแล้ว9นัดผมนะชนะไป3เสมอ4แพ้ไป2ครับสลับได้เสียได้ไป21เสีย12มีอยู่13แต้มครับส่วนเวสต์แฮมผมนะอยู่อันดับ13ของตารางครับลงเล่นไปแล้ว10นัดผมนะก็แข่งมากกว่าลิเวอร์พูลไป1นัดครับชนะไป3เสมอ2แพ้ไป5ครับสลับได้เสียได้ไป9เสีย11มีอยู่11แต้มครับ คู่ที่2ครับเป็นคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดครับกับเชลซีครับ เชลซีครับอยู่อันดับ4ของตารางครับลงเล่นไปแล้ว9นัดผมนะชนะไป6เสมอ1แพ้ไป2ครับสลับได้เสียได้ไป15เสีย10มีอยู่19แต้มครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับอยู่อันดับ9ของตารางครับลงเล่นไปแล้ว10นัดผมนะก็แข่งมากกว่าเชลซีไป1นัดครับชนะ3เสมอ4แพ้ไป3ครับสลับได้เสียได้ไป18เสีย17มีอยู่13แต้มครับ มาดูสถิติคู่แรกกันก่อนเลยครับผมนะลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ นัดล่าสุดผมนะก็เป็นทางลิเวอร์พูลที่เปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไปได้ครับจบสกอร์ที่1-0ผมนะก็ถือว่าแฮนดิแคปเปิดมาค่อนข้างสูงครับผมนะถ้าว่าใครไปเจ้าบ้านผมนะอย่างลิเวอร์พูลก็น่าจะตายราคาต่อผมนะเป็นวันที่6เดือน3 2022ครับ2คู่นี้ผมนะเจอกันมาทั้งหมดครับ38 ครั้งผมนะลิเวอร์พูลผมนะชนะไป24 ครั้งเสมอกัน8 ครั้งครับแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะลิเวอร์พูลไป6 ครั้งครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันมาครับ5นัดหลังสุดที่เจอกันมาเป็นทางลิเวอร์พูลนะที่ทำไปได้ดีกว่านะสำหรับลิเวอร์พูลชนะไป4ผมนะเสมอ0แล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะชนะลิเวอร์พูลแค่ครั้งเดียวครับ นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลนะเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้นะจบสกอร์ที่1-0ครับ มาดูเกมในบ้านนัดล่าสุดครับ ก็ถือว่าเกมในบ้านนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลนะก็ถือว่ายังไม่แพ้ใครสักครั้งเหมือนกันผมนะชนะไป4ครับเสมอ1แพ้ไป0ผมนะก็ถือว่าลิเวอร์พูลเล่นเกมในบ้านค่อนข้างแข็งแล้วก็ดีมากเลยผมนะ เดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม10นัดภาพรวมครับ10นัดภาพรวมนะก็ส่วนใหญ่หนักไปทางชนะผมนะชนะไป6ครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไป2ครับ มาดูฝั่งของทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันบ้างครับนัดล่าสุดไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันผมนะก็จบสกอร์ที่เสมอมาครับจบสกอร์ที่ 1-1 ครับ มาดูเกมเยือนนัดล่าสุดครับสำหรับเกมเยือนผมนะก็ถือว่ายังอยู่เรทกลางๆครับผมนะไม่ได้ขี้เหร่อะไรผมนะชนะไป2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2ครับไม่ได้ขี้เหร่เลยผมนะสำหรับ5นัดเกมเยือนมาครับ มาดูฟอร์ม10นัดภาพรวมครับ10นัดภาพรวมนะชนะ6ครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไป2ครับส่วนใหญ่หนักไปทางชนะครับ คู่ที่2ต่อเลยครับผมนะเบรนท์ฟอร์ดครับกับเชลซีครับผมนะนัดล่าสุดที่เจอกัน นัดล่าสุดครับเป็นวันที่2เดือน4 2022ครับก็ถือว่าเชลซีผมนะเปิดบ้านแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดผมนะจบสกอร์ที่1-4ผมนะก็ โดน เบรนท์ฟอร์ดซัดคาบ้านผมนะก็ถือว่าหนักนะผมนะ2คนนี้เจอกันมาทั้งหมด6ครั้งผมนะก็ถือว่าเบรนท์ฟอร์ดชนะเชลซีไป1ครั้งแล้วก็ เสมอกัน1ครั้งแล้วก็เชลซีชนะเบรนท์ฟอร์ดไป4ครั้งผมนะก็แต่2013ผมนะถึง2022ครับนัดล่าสุดก็ถือว่าเบรนท์ฟอร์ดทำไปได้ดีกว่านะ ก็ถือว่ามาดูนัดล่าสุดผมนะของเบรนท์ฟอร์ดครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้ครับจบสกอร์ที่2-0ผมนะ มาดูเกมในบ้านนัดล่าสุดครับ สำหรับเกมในบ้านนัดล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดนะก็ถือว่าทำไปได้ดีครับก็ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะชนะไป3ครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป1ครับส่วนใหญ่หนักไปทางชนะครับผมนะ มาดูฟอร์ม10นัดภาพรวมครับ10นัดภาพรวมนั้นชนะไป4ครับเสมอ3แล้วก็แพ้ไป3ครับส่วนใหญ่หนักไปทางชนะครับ มาดูฝั่งทางเชลซีกันบ้างครับนัดล่าสุดนะแอสตันวิลล่านะก็ไปเยือนแอสตันวิลล่ามาก็เก็บชัยชนะมาได้ครับจบสกอร์ที่2-0ครับ มาดูเกมเยือนนัดล่าสุดครับ ถือว่าเกมเยือนผมนะก็ส่วนใหญ่หนักไปทางชนะครับชนะถึง3ครั้งผมนะแล้วก็เสมอ0แพ้ไป2ครับก็สำหรับเกมเยือนของเชลซีผมนะก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรผมนะสำหรับเกมเยือนนัดล่าสุดมาครับ เดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม10นัดภาพรวมครับ10นัดภาพรวมนะชนะถึง7ครั้งครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป2ครับส่วนใหญ่หนักไปทางชนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูราคาที่เปิดมาครับอ้างอิงจากราคาบ้านผลบอลครับ มาดูคู่แรกกันก่อนเลยผมนะก็ลิเวอร์พูลผมนะเปิดบารมีของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคู่นี้ผมนะราคาไหลลงครับนะก็เป็นทางเจ้าบ้านมาอันดับ8ต่ออันดับ13ผมนะ จากลูกครึ่งผมนะไหลมาอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งผมนะราคาไหลลงแบบนี้จะมีสิทธิ์จะจบสกอร์เสมอหรือเปล่านะแต่บ้านผลบอลนะฟันธงให้เป็นทางเวสต์แฮมนะผมนะเด็ดเด็ดผมนะ แต่น้ามองแล้วผมนะลิเวอร์พูลนะน่าจะต้องเอาแล้วนะสำหรับ3แต้มค่ำคืนผมนะ น่าจะมีแน่1ลูกผมนะ อ่ะคู่แรกครับ ต่อไปเร็วนะถึงราคาจะไหลลงแต่นะยังเชื่ออยู่ว่าน่าจะมีแน่ๆ1ลูกผมนะไม่น่าจะพลาดปากความลงมาสลับค่ำคืนนะใครชอบตามน้ำนะทีมรักอย่างลิเวอร์พูลนะก็จัดกันไปผมนะลูกควบลูกครึ่งครับแล้วก็สลับคู่ที่2เป็นคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบารมีของเชลซีครับคู่นี้เหมือนกันผมนะเปิดราคานะเป็นทางทีมเยือนผมนะ อย่างเชลซีนะเปิด ราคาอยู่ที่1ลูกลบ10ครับนะแล้วก็ไหลอยู่ที่ครึ่งควบลูกผมนะราคาไหลลงอีกแล้วผมนะ แต่ไม่น่าจะพลาดผมนะ ขอไปดูที่เบส365ก่อนผมนะสำหรับคู่ที่2ครับ คู่ที่2ผมนะก็ถือว่าเรทสกอร์สูงเต็มเกมผมนะ สูงเต็มเกมผมนะอยู่ที่2ลูกครึ่งผมนะแล้วก็ ราคาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับ น่าจะมีแน่ๆ1ลูกนะสำหรับทีมเยือนผมนะก็ไม่น่าจะพลาด3แต้มครับ แล้วก็สำหรับแนวโน้มผู้ชนะก็มองว่าเป็นทางทีมเยือนนะที่เปอร์เซ็นต์มากกว่านะอยู่ที่ 55% ครับโอกาสที่จะออกสกอร์เสมอนะอยู่ที่ 25% ครับแล้วก็โอกาสเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดที่ชนะอยู่ที่ 20% ครับมองว่าน่าจะเป็นทางทีมเยือนนะอย่างเชลซีผมนะน่าจะเก็บ3แต้มไปได้นะสำหรับค่ำคืนผมนะ แล้วก็คู่แรกลิเวอร์พูลก็เปอร์เซ็นต์มากกว่านะที่จะ เก็บชัยชนะไปได้ผมนะสำหรับค่ำคืนผมนะก็สรุปกันเลยผมนะสำหรับค่ำคืนผมนะคู่แรกครับก็ให้ต่อไปเลยผมนะ ต่อเจ้าบ้านไปผมนะคู่แรกครับคู่ที่1ผมนะให้ต่อเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลไปที่ลูกควบลูกครึ่งครับแล้วก็สำหรับคู่ที่2ผมนะ ก็ให้ต่อไปทางทีมเยือนอย่างเชลซีผมนะให้ต่อไปที่ครึ่งควบลูกครับใครชอบก็จัดกันไปผมนะใครไม่ชอบก็สามารถสวนกันได้หรือว่าเลื่อนผ่านผมนะอ่ะพูดผิดประการใดวันนี้ผมนะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะมารายงานผลบอลครับ แล้วก็ก่อนจะจบคลิปผมนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นาด้วยนะก็เป็นอีกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นาด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะทำคลิปต่อไปครับแล้วก็ใครที่ อยากเข้ากลุ่มซูเปอร์ VP ของน้ำนะรับที่เด็ดเพิ่มเติมนะไม่ว่าจะบอลสูงแรกสูงเต็มเกมแล้วก็บอลช่วงเช้านะก็มีให้ทุกวันนะก็สามารถแอดไลน์ที่อยู่ขวามือมุมบนได้เลยครับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะมารายงานผลบอลครับสวัสดีครับผม